ไปงาน เอ ทู โอ ไงมันต้องเล่นน้ำต้องถักปงถักเปียเนาะดูผอมลงและสวยมากเจ๊ขอเลขสองตัวหน่อยวันนี้ชอบเลขอะไร เลขเน้นเจ๊เขียนให้ลงในใบนี้แล้วค่ะนะคะอยู่กลุ่ม วี ไอ พี ค่ะยังไม่ได้เลยกลุ่ม วี ไอ พี ไหน ไม่ได้สิเพราะเจ๊ลงให้แล้วสนับสนุนทุกคนเล่นเออซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะแนวทางที่เจนุกให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลยนะจ๊ะ ฝันยังยังไม่ฝันเลยตัวเองถ้าเจ๊ฝันเดี๋ยวเจ๊จะบอกถ้าเจ๊ไม่ฝันก็คือไม่ฝันนะเจ๊จะฝันใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวรอเลยนะคะเรียกความฝันรู้ว่าทุกคนรอ
จากตรงนี้แล้วหวีตรงนี้ไป
รอเลยนะรอเลยนะว่าเรียกความฝันเจนุกฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจนี้ด่วนๆเลยทุกคน ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจนี้ด่วนๆเลยก่อนที่เฟซเพจเจ๊จะปลิวหายนะคะ นะคะตัวเน้นเจ๊ได้เขียนให้เน้นไปแล้วนะคะเจ๊ได้เน้นไปแล้วนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้เจ๊ได้เน้นให้ไปแล้วนะคะถ้าใครอยากเล่นตัวเน้นคือตามได้เลยค่ะซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะห้าหนึ่งหนึ่งแปดหนูมีลอตเตอรี่แล้วเลิศ เข้ากลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี
เข้าอยู่มันจะเป็นแบลหรือจะเป็นยังไงแท็กซี่เหรอ
นะคะ นึกออกไหม โอเคมา
แต่ว่าเป็นสองฝั่งอะ
เออเข้าใจ
โอเคชอบเจลุคนี้ขอบคุณค่ะ อ่ะมา
เดี๋ยวมันจะเป็นเปียยังไงวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฟิร์สให้เฟิร์สตื่นก่อนเดี๋ยวขอขอยังไม่ได้
ถ้าเปียไม่สวยเพราะมึงเซ็กซี่ถ้าเปียมันจะแบ๊ว
เดี๋ยวบอกแอดมินตื่นก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
เพราะว่าต้องต้อง
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็เอาฟิล์มไปเป็นของกูอะเก็บเก็บแล้ว
ก่อนที่จะให้แคปในกลุ่มวี ไอพีต้องได้ก่อนแป๊บนึง แอดมินยังไม่ตอบ
มึงแบ่งผมให้กูหน่อยดิ
เอาผมออกมาดีป่าวะเก็บไปเลย
ออกนิดนึงเส้นแบบไม่ต้องเยอะ
เฟิร์สส่งรัฐบาลไทย
หรือว่าจะเก็บ
ด่วนเลยพี่จะให้แคปหน้าไลฟ์สด โอเคโอเคส่งกลุ่ม
นะ
วี ไอ พี เด้อ โอเค
มึงว่าไง
มาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลงกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้แคป เพราะเจต้องให้สิทธิพิเศษคนที่เขาอยู่กลุ่ม วี ไอ พี ของเจก่อนให้เขาได้ได้แนวทางก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะแอดมินกำลังส่ง โอเคนะคะมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลย หนึ่งพันเก้าร้อย คนสวัสดีค่ะอุ้ยคนดูเยอะเวอร์ มา โอเค ลงมากี่โลแล้วสิบเจ็ดโลแล้วค่ะตอนนี้นะคะเหลือน้ำหนักเก้าสิบเก้าแต่ไม่รู้ตอนนี้อาจจะบวมเพราะเจรู้สึกว่ามาเกาหลีอ่ะคือบวมขึ้นหรือว่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า นะคะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่แป้งมีแต่น้ำตาลเจเลือกกินไม่ได้เลยมันหากินยากนะคะเลยเราต้องแบบเดี๋ยวไม่เป็นไรกลับไปเราค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะเจไม่ซีเรียสเจมียาดีอยู่แล้วเจมี อาหารเสริมของเจเจมีตัวคุมหิวของเจ เออพอเจลืมพกคุมหิวมาด้วยพกมาแค่สามวันกินหมดแล้ว นะคะมาอยู่สิบวัน โอเคใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาโอเคลงกลุ่ม วี ไอ พี ไหนใครอยู่กลุ่ม วี ไอ พี บ้างยืนยันหน่อยว่าเจ๊ลงให้แล้วจริงๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค แป๊บนึงนะคะ วันนี้คนดูเยอะจัง มา กลุ่ม วี พี ลงแล้วนะแนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด สนับสนุนให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น เจให้เป็นเพียงแค่แนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อแต่ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
มันเลยแบบได้ได้ กูก็
นะคะสาธุสาธุคำมาห้าวินาทีใครหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า โอเคห้าวินาทีนะ ห้าวิยังไงก็ทันเจนุก เอราวันเจนุกไม้เพราะติดตามได้ค่ะลงแล้วกลุ่ม วี พี ใช่